เอามือลงเด้อบัด จังใดจะเอาผู้เฒ่ามาทรมานพวกเรา ตัวบ่คิดว่าเฮาสิหนาวจังนี้ เอาขึ้นเวทีหมอลำบ่ได้มาทำ คือสิมีพระองค์เดียวนี่ล่ะคือ ขึ้นห้านหมอลำ ไปเทศ อยู่กันทล่ม อ้ายนั่นมักฟังเทศ แต่น้องนั่นมักหมอลำ มักหมอลำสิ่ง อ้ายคัดน้องบ่ได้เอาก็เอาแต่ว่าถ้าหลวงพ่อเสริมมาให้เทศเด้อชั่วโมงหนึ่ง ผู้น้องก็เลยว่าเทศยังไงแท้ พระเทศน้อยเดียวก็พอตัวเนาะ ให้ผู้เฒ่าฟังผู้เฒ่ามาถามฟังเทศ อย่าหึงเด้ อาตมาออกจากอำเภอรัตนะมื้อนั้น4 รอบปะ3 รอบ มัน2 ทุ่มละ 2 ทุ่มครึ่งสำหรับแม่หลวงพ่ออยู่ไสเดี๋ยวนี้อยู่อำเภอรัตนบุรี มากันทล่มมันซา ให้หมอลำล่ำไปเลยซะเราหลวงพ่อบ่ไปดอกว่าซั่นบ่ได้เด้หลวงพ่อผู้เฒ่าสิขาขน้อย ผู้เฒ่าทานเต็มนึงได้ดิบ่ได้โอ้ยเต็มจังได๋ก็บ่คือหมอลำดอก หลวงพ่อบ่มาบ่ได้หลวงพ่อตายเด้บ่ซั่น อาตมาก็เลยมาบ่ฮอด 3 ทุ่มครึ่ง หมอลำก็พึ่ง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 ใส่กันว่าซั่น ทั้งผู้เฒ่าทั้งเด็กหน่อยเอ้าเอ้าเอ้าอยู่ทั้งหน้าหาน พอเพลงจบปั๊บผู้เป็นอายโอ้ยนี่มันหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อว่านึกว่าสิบ่มาโอ้ยขณะจะให้เดี๋ยวผมนึกว่าสิบ่ว่า เฮ็ดจังได๋นอบัดนี้เครื่องเสียงทั้งรูปมันก็เขียเหี่ย ฟังก็บ่ได้ฮู้เรื่องบ่ได้เสียงฟังเงียบๆนี่เอาได้หลวงพ่อหลวงพ่อขึ้น ถึงหานบ่ลำซะได้บ่ เอาปานนั้นบ่เขาสิบ่ด่าบ่โป๊ะดัดๆเขาก็บอกกะกะกะด่าหลวงพ่อบ่ได้ดอก อาตมาก็เลยได้ขึ้นถึงหานหมอลำ ก่อนสิขึ้นเพิ่นก็ว่าสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเบอร์ กล่าวพอดีก็ตกลง กับน้อง ว่าจะให้หลวงพ่อผู้เสริมประเทศ กะน้องกันก็ฟังพระเมื่อคืน กะหยุดสักก่อนนะครับเพลงนี้สว่างสข้าวนะครับรอบ บักเต้นทั้งหน้ากูเซ็งแน่ พระผีบาทนี้ก็มายามนี่ เสียลมกูเมิด กูก็ว่าคือมึงล่ะเท่านึงทั้งหน้า เท่าสิตายยังมาเสียอยู่เลยเห็นไปเต้นย่างย่างทั้งหน้าโอ้ยแต่เป็นบ่าวกูก็บ่พอแนวนี้นะเนาะ เอ้ย ผู้สาวเต้นแห้ง ปวดถอดเสื้อบี้ขึ้นทั้งหัน ข้าขนาด สอยสอยคู่สองหน่วยเป็นหาบหมด โอ้ยป่านบ่เขาบงคู่สองหน่วยเป็นหาบ เท่าสิตายบงจักสิ่งจักทำแต่นั่นจะไปเสียถึงหันหมอลำ มานี่อาตมาก็เลยได้ขึ้นบักขี่เราทั้งหน้าขอลาเอาไปเสเลยนะ กำลังได้อารมณ์ อาตมาก็เลยขึ้นมาเทศไปเทศว่าบักขี่เรามันก็หัวนำ ไปว่า บอกไปบอกว่าเทศ2 ชั่วโมงมันลืมข้าว มันบอกว่ายังเลยป่าในบักขี่เรานั่งเบิดเถาวี่เสือฟ้าโตใส่กับคือขาขลาดแล้วไอ้แต่ก็ได้เราได้ลอกละ เทศไปเทศมาจน2 ชั่วโมงมันบ่ไหลลงเลยเด้มันค่าเต็ม งาหัวบ่เจ้าหลาย บาดีสองบักมันขี่มอเตอร์ไซค์ปุ๊บปัดปุดไงจอดเอิ๊กปุดอ่ะ อาตมากำลังเบาอยู่มันเบาเพื่อแน่โอ้มาลำขนาดนี้แสดงคือไป โอ้ ตั้งใจโกนหัวเลยไปคือชิบหายเลยไป เทศเรื่องยังวะ พระเวสสันดรบอกมึงว่าบอกกูกับพระเจ้าคือกัน โอ้คือแสดงคือแต่ว่าโกนหัวหมดเลย ผมผ่าคือผ่าแห้งเลยเว้ย มันก็ยางแวบแวบมาตั้งหนา อาตมากำลังเทศยนมายืนตั้งหนาลูกพี่ลูกพี่ ขอหลอกเสด็จ จังไหนจะมาขอหลอกเสด็จก็พา พระพิบาลจะได้ขึ้นไปทหารมารับหรือว่า ก็เลยจับมันแก่ไปปกติเขาฟังเทศ ฟังเทศได้ไหมมันฟังเทศแล้วเราบอกมันหันมารับเลย มันโบว่าเอาไปเทศ ก็มีองค์เดียวนี่แหละเทศงานหมอลำ ประเทศอำเภอเมืองคือกัน เขาเอาขึ้นทั้งงานหมอลำ มันได้เปรียบที่ละวะนี่ได้เปรียบยังได้เปรียบสอนคน มันตั้งใจมาเบิ่งบ่ลำมันบ่ได้ตั้งใจมาฟังเทศ บ่ว่าไผคือกันคันว่าฟังเทศแล้วโอ้ยกูคิ้วหายกูขี้เกิดบ่โลบ่ บ่ว่าอีแล้วว่ากับผัวเจ้าของละคนคือกันตัวดังอยู่นี่ ส่วนมันมามันไม่สิว่าอ๋อไปแล้วก็ไปแล้วไปเราบ่ไปหรอกไม่ไปเฝ้ากัน ผู้ชายมันบ่มักฟังเทศ จะว่าอาตมาได้โอกาสจังใดได้สอนมันทั้งอ้อม สอนบักขี้ดื้ออีขี้ดื้อ มันได้ฟังนำ ผู้บ่ได้ตั้งใจสิฟังก็ได้ฟังบ่เคยฟังก็ฟังจนหนีบ่ได้ ประเทศอุดรคือกันขี้เหล้าตัวขี้เหล้ามันกินเหล้าอยู่เทศไปเทศมามันเศร้ากินเหล้ามันมานั่งหัว ประเทศอุดร อาตมาถือว่าได้ผลอยู่คเทศแนวนี้ คือหลอกให้เด็กน้อยมันฟังเทศ หลอกให้บักบางคนที่มันบ่มีความกตัญญูไม่รู้ธรรมะอะไรเลยนั่นได้ฟัง ถ้าสิไปเทศเอาแต่หลักการอยู่หั่นล่ะไผเขาสิฟังล่ะยุคมันเขาก็เปลี่ยนแปลง เฮ็ดให้มันทันเหตุการณ์ถ้าว่ามาเทศคือมื้อนี้ก็ลองว่าเบิ่งติล่ะวันนี้อาตมาภาคมีโอกาสมาแสดงพระธรรมเทศนาโปรดญาติโยมทั้งหลายที่วัดบัดกอทั้งหลาย เมื่อ เลย มันมาสิฟังแล้ว จะว่าบ้านกอนี่ บ้านเก่าบ้านแก่ อาตมาจำได้เป็นเล็กน้อยมาซื้อหมากไปขาย มีเสี่ยวอยู่บ้านกอ ทั้งเสี่ยวไม่ยิ่งทั้งเสี่ยวผู้ชาย ก็เรียกเข้ามานั่นก็มาหูจักกับพ่อครู่วิรุณสุตการ พระเขาเอิ่นแต่พ่อครู่รุ่นตะกี้ เนื้อเงี้ยทานรุ่น เพิ่นก็ดำๆเพิ่นก็หายแน่อยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นก็ ใจดี จนยุคมาเบิด ยทานรุ่นกลับมาเป็นพระครู่ธรรมกิจเจ้าอาวาสเจ้าคณะอำเภอกุมือดิ มันก็ห้องก็มีหนามีตาหลายเติบอยู่ดอกมีเจ้าคณะอำเภอประจำหมู่บ้าน แต่ว่าบ้านนี้ มื้อนี้ก็แปลกประหลดอยู่ เพราะว่าหยังคือจังใดจึงไปนิมนต์เฮามา แล้วปกติอาตมาสิบ่รับงานกลางคืนเลยแพงไปได้ก็สิบ่ไป เพราะว่าหยังโรคหัวใจเด้ เฮาอยู่ที่ให้เขาย่องใส่เฮาเด้ ปฏิตายมามีใครไปถามเด้ หลวงพ่อเสริมใกล้สิตายแล้วบ่ไม่ไปถามเด้อ พ่อนาก็ย่องเฮาคือเห็นมันมวน ขึ้นฮอด เว้าคือเด้ มันเฮาสิตายมีใครไปถามจักคน เบิดล่มจักเทื่อละหูจักบ่ล่ะ ก็ย้อนเขาย่องเขาเทศนี่ล่ะ ซัดเข้าไปจนตีสามเดี๋ยวมึงหนาผู้หนึ่งเป็นสี่คนพุ่น ตายเลยเด้อกูบาดนี่มันยังรอบบาดนี่พุ่นเซ่เลยเบิดล่มแล้วสี่เทื่อเด้อยายเด้อ เตรียมโตไปเผาเด้อ นะบ่แน่ได้เดียวนี่ยี่สิว่าเจ้าของเก่ง เป็นนักเทศดังๆนี่แห่งอันตราย พอลบได้ก็ลบบ่เป็นตาไปก็อย่าไป อาตมาเว้าแพ่งๆไว้เลยเดียวนี่บ่อยากไป ปานนั้นเขาก็เอา มาบัดก่อนนี่คือกัน ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นได้ก็ คือสิเอาหลายแท้ เจอลูกเธอคือจะเอาหลายแท้ โอ้ยหลายก็บ่ไปให้เมียเสียเด้อก็ไปก่อไปสร้างดอก นะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นั่นคนฟังเทศน์ อาตมาก็ดีใจนำอยู่ว่าแปลกว่า เฮาเป็นหยังเทศน์ไปจังซี่ก็บ่ได้เทศน์ดีเทศน์ เลิศเลอประเสริฐอีหยัง ถ้าสิฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นดีกว่าเฮาสาระเพิ่นดีกว่าเฮา แต่เป็นหยังบ่ได้สิพระจังซี่จังมีคนมัก รอก็บ่รอเฮ็ดอึดสืดอยู่ แม่นบ่ล่ะใหญ่ แต่ว่าว่านี่ อาตมานั่น มันศึกษา